ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงอีก ยี่สิบ ปี เมืองไทยจะเป็นอย่างไร เมืองไทยจะเป็นสังคมสูงวัยเต็มตัว ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด จะมีประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนทำงานหนึ่งคนจะต้องแบกรับภาระดูแลเด็กและผู้สูงอายุมากขึ้น พื้นที่ป่าจะลดลงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือประมาณ หกหมื่นห้าพัน ไร่ทุกปี และจะหายไปถึง หนึ่งล้านสามแสน ไร่ในเวลาเพียง ยี่สิบ ปี สภาพอากาศจะแปรปรวน อุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดจะเพิ่มสูงขึ้น ร้อนก็ร้อนจัด หนาวก็หนาวจัด ฝนตกมากขึ้น เกิดน้ำท่วม หน้าแล้งนานขึ้น เกิดภัยแล้ง ปริมาณน้ำโดยรวมลดลง น้ำเค็มจึงแทรกตัวมากขึ้น เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาด แรงงานอพยพข้ามถิ่น คนอยู่อาศัยในชุมชนแออัดมากขึ้น คนเร่ร่อน คนไร้บ้านมีมากขึ้น ปัญหาความยากจน ความอดอยากก็ตามมา เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม มีการก่อการร้าย ปัญหาด้านสาธารณสุข โรคภัยไข้เจ็บ และโรคระบาด ล้วนส่งผลกระทบถึงกัน และบั่นทอนความรู้สึกมั่นคงในชีวิตของมนุษย์ อาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อความปลอดภัยทางกายภาพ กลายเป็นความปลอดภัยทางดิจิทัล การโจมตีค่าเงินรูปแบบใหม่ เมื่อบิตคอยน์กลายเป็นค่าเงินที่มีผลทางเศรษฐกิจยุคใหม่ ไม่ใช่ภัยคุกคามหรือภัยสงครามแบบเดิมๆอีกต่อไป ไม่ใช่การรบด้วยปลายหอกปลายดาบอย่างในยุคเกษตรกรรม เพื่อแย่งชิงแรงงานและแหล่งทำกิน ไม่ใช่การรบด้วยอาวุธทำลายล้างเหมือนในยุคอุตสาหกรรม เพื่อแย่งชิงความมั่งคั่งแหล่งพลังงานและวัตถุดิบ แต่โลกเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ ปัจจุบัน คือยุคสารสนเทศที่ทุกคนแย่งชิงความรู้และการครอบครองข้อมูลข่าวสาร ระบบการสื่อสารมวลชน และตลาดทุน ล้วนเป็น Global Network การรบก็เป็น Network Centric Warfare ภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป ทำให้ความมั่นคง จึงเปลี่ยนเป็นความมั่นคง ของมนุษย์ ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงอีก ยี่สิบ ปี เมืองไทยจะเป็นอย่างไร มนุษย์เราจะรู้สึกมั่นคง เมื่อเรา Freedom from Want คือมีพร้อมด้วยปัจจัยสี่ และ Freedom from Fear คือมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากการศึกษาของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้กำหนดตัวชี้วัดความมั่นคงของมนุษย์ในประเทศไทย สิบสอง มิติดังนี้ มิติที่อยู่อาศัย มิติสุขภาพ มิติอาหาร มิติการศึกษา มิติการมีงานทำและรายได้ มิติครอบครัว มิติชุมชนและการสนับสนุนทางสังคม มิติศาสนาและวัฒนธรรม มิติความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มิติสิทธิและความเป็นธรรม มิติการเมือง มิติสิ่งแวดล้อม ทรัพยากร พลังงาน เดินหน้าสู่เป้าหมาย อนาคตประเทศไทย เป้าหมาย สิบเจ็ด ทิศทางที่ ยู เอ็น ต้องการเพื่อให้อนาคตพัฒนาอย่างยั่งยืน